ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาคุยกันเรื่องของสมาธิกันบ้างนะครับ หัวข้อนะครับ สมถกรรมฐาน สี่สิบ ประเภทนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้แหละนะครับ แต่ก็จะคุยในมุมกว้างๆนะครับ ไม่ได้ลงลึกในแต่ละแต่ละประเภทนะครับ เพราะว่า รายละเอียดมันเยอะนะครับ แต่มุมกว้างๆเนี่ยเราก็จะเห็นอะไรบางอย่างที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาสมถกรรมฐาน สี่สิบ เนี่ย เราไปดูที่มากันก่อนนะครับ จริงๆเนี่ยตัวสม, สมถกรรมฐาน สี่สิบ ประเภทเนี่ย ถ้าไป search ในพระไตรปิฎกเนี่ยนะครับ ไม่มีนะครับ หมายถึงว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้แสดง list มา สี่สิบ ประเภทแบบนี้นะครับ สมถกรรมฐาน สี่สิบ ประเภทเนี่ย หรือว่า สี่สิบ กองเนี่ย จะเจอในคัมภีร์ยุคหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิสุทธิมรรคนะครับ อภิธรรมมัตตสังคหะนะครับ หรืออภิธรรมมาวตารนะครับ พวกนี้เป็นคัมภีร์ยุคหลังนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้แสดงไว้นะครับ คือพระพุทธเจ้าท่านแสดงไว้แต่ว่าก็แสดงท่านแสดงเรี่ยรายอยู่ตามพระสูตรนะครับ อย่างเรื่องกสิณท่านก็แสดงไว้อยู่ในกสิณสูตรก็มีนะครับหรือว่าอสุภกรรมฐาน ท่านก็แสดงไว้นะครับอานาปานสติท่านก็แสดงไว้นะครับ ทุกอย่างเนี่ยท่านแสดงไว้แต่ว่ามันกระจัดกระจายอยู่ตามในพระสูตรนะครับ ครูบาอาจารย์รุ่นหลังเนี่ยท่านก็มารวบรวมไว้นะครับ ก็เป็นคำสอนพระพุทธเจ้านั่นแหละนะครับ แล้วก็มา รวมกลุ่มไว้อยู่ในให้เป็นสมถกรรมฐาน สี่สิบ ประเภทนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นอยู่ในวิสุทธิมรรค อภิธรรมมัตตสังคหะ อภิธรรมอวตารนะครับ เนื้อหาลงกันหมดนะครับ ไม่ได้ขัดแย้งกันนะครับ แล้วก็ลงกันในพระสูตรด้วยนะครับแต่ว่าก็จะมีการขยายออกไปให้ ให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับ เรามาดูกว้างๆกันก่อนนะครับ สมถกรรมฐาน สี่สิบ ประเภทนะครับ แบ่งออกเป็นกสิณสิบ อสุภกรรมฐานสิบ อนุสติสิบ พรหมวิหารสี่ อรูปกรรมฐานสี่ อาหาเรปฏิกูลสัญญาหนึ่ง จตุธาตุ วัฏฐานะหนึ่งนะครับ เรามาดูรายละเอียด หมวดแรกนะครับ อันนี้ผมเอามาจากในอภิธรรมอวตารนะครับเขาแบ่งเป็นกลุ่มๆไว้แล้วนะครับ แล้วก็เวลาอ่านเนี่ยก็เข้าใจได้ง่ายนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ทั้งทั้ง อภิธรรมอวตาร อภิธรรมมัตตสังคหะ แล้วก็ วิสุทธิมรรคนะครับ หัวข้อแรกนะครับ กรรมฐานแต่ละประเภทเนี่ย เหมาะสำหรับคน แตกต่างกันไปไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าว่าตามจริตนี่คือจริตหกนะครับ ราคะจริตโทสะจริตโมหะจริตศรัทธาจ ศรัทธาจริตพุทธจริตวิตกจริตนะครับ แต่ละคนเนี่ยมันมีผสมผสมกันนั่นแหละนะครับ แต่ว่าใครจะเด่นตรงไหนเนี่ยตรงนี้ต้องไป ไปสังเกตการใช้ชีวิตดูนะครับว่า ตัวเองเนี่ยเป็นจริตแบบไหนนะครับถ้าเรารู้จริตของเราแล้วเนี่ย การเลือกกรรมฐานเนี่ยตรงนี้มีผลแล้วนะครับ ถ้าเลือกกรรมฐานที่ถูกจริตกับเราเนี่ย มันก็จะทำให้เราเจริญกรรมฐานกองนั้นได้ง่ายนะครับ ตามที่แสดงไว้นะครับในอภิธรรมอวตารนะครับ จริตหกนะครับ กรรมฐานที่เหมาะกับจริตนะครับ อันแรกเลยมีบาลีด้วยนะครับ ในเรื่องนี้กรรมฐานสิบเอ็ดอย่างคืออสุภะสิบ กายคตาสติ เหมาะสำหรับผู้มีราคะจริตนะครับ อสุภกรรมฐาน การที่ไปเพ่งซากศพต่างๆเนี่ยเห็นของไม่สวยไม่งามเนี่ยก็มีศพสิบประเภทนะครับ ศพที่อืดเขียวบ้างนะครับศพที่มีเลือดอยู่บ้าง ศพที่ แยกส่วนเป็นชิ้นๆกระจัดกระจายบ้างหรือว่าเป็นกระดูกบ้างอะไรพวกนี้นะครับมีสิบประเภทนะครับ กับอีกอย่างกายคตาสตินะครับอยู่ในอนุสติสิบ ตรงนี้คือ พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังนะครับแล้วก็ตับไตไส้พุงต่างๆเนี่ยหรือว่าอาการสามสิบสองเนี่ย อันเดียวกันนะครับกับกายคตาสติเนี่ย เหมาะสำหรับคนที่มีราคะจริตนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มแรกนะครับเหมาะสำหรับราคะจริต กลุ่มต่อไปโทสะจริตนะครับ กลุ่มนี้ ในคัมภีร์แสดงไว้นะครับกรรมฐานแปดอย่างเหมาะสำหรับโทสะจริตนะครับ คืออัปปมัญญาสี่แล้วก็วรรณกสิณสี่นะครับ ถ้ามาดูอย่างนี้ อัปปมัญญาสี่เนี่ย ก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานั่นแหละนะครับเจริญเมตตาเจริญ เจริญเมตตาภาวนาเจริญกรุณาเจริญมุทิตาก็ได้นะครับ พวกนี้ เหมาะสำหรับโทสะจริตนะครับ กลางอีกกลุ่มหนึ่งเจริญพวกกสิณสีนะครับ กสิณสีแดงกสิณสีเขียว กสิณสีเหลืองกสิณสีขาวพวกนี้เหมาะสำหรับโทสะจริตนะครับ อานาปานสตินะครับตรงนี้ บ้านเราใช้กันเยอะนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เป็นโมหะจริตและก็วิตกจริตนะครับ ก็จริงๆคนยุคนี้ก็เป็นกันเยอะนะครับ พวกคิดเยอะๆหน่อยนะครับคิดมากวิตกจริตนะครับหรือว่า มันหลงไปคิดนะครับโมหะนะครับ ก็เหมาะสำหรับการเจริญอานาปานสตินะครับถ้าเจริญแล้วเนี่ย จิตมันก็จะตั้งมั่นขึ้นนะครับก็จะหลงน้อยลงนะครับ อันนี้แสดงไว้ในคัมภีร์นะครับ กลุ่มต่อไปศรัทธาจริตนะครับ ศรัทธาจริตเนี่ยคัมภีร์แสดงไว้นะครับ อนุสติหกประเภทแรกนะครับคือพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติศีลานุสติจาคานุสติเทวดานุสติ เหมาะสำหรับคนที่เป็นศรัทธาจริตนะครับ คนที่มีศรัทธาในพระพุทธเจ้ามากๆเนี่ย มันก็กุศลมันเกิดง่ายนะครับแล้วก็จิตจิตมันจะอยู่กับอารมณ์นั้นได้ง่ายแล้วก็ได้นานนะครับ อ่าแล้วมากลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มที่เป็นพุทธจริตนะครับ กลุ่มนี้ก็จะมีปัญญาเยอะหน่อยนะครับ เหมาะสำหรับการเจริญมรณานุสติ อุปสมานุสตินะครับมรณานุสตินี้ระลึกถึงความตายเนี่ยเป็นอารมณ์กรรมฐานนะครับ อุปสมานุสติเนี่ยระลึกถึง นิพพานนะครับตรงนี้จะยากหน่อยเพราะว่าถ้าเรายังไม่เคย ยังไม่เคยรู้นิพพานเนี่ยก็จะไม่รู้จะภาวนายังไงนะครับกองนี้ อ่าหรือว่าอาหาเรปฏิกูลสัญญานะครับ พิจารณาอาหารเนี่ยโดยความที่เป็นของไม่สวยไม่งามนะครับ กลุ่มพวกนี้ต้องมีปัญญาเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับธาตุวัฏฐานนะครับจตุธาตุ หรือว่าธาตุกรรมฐานนะครับ กำหนดสภาพต่างๆเนี่ยโดยความเป็นธาตุนะครับ กรรมฐานกลุ่มนี้นะครับเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญญาระดับหนึ่งแล้วเป็นพุทธจริตนะครับ ระลึกถึงความตายและเกิดกุศลได้นะครับ ระลึกถึงอาหารต่างๆเนี่ย แล้วพิจารณาเป็นของไม่ไม่น่ากินได้นะเป็นของน่าเกลียดได้นะครับ หรือว่าพิจารณาสภาพธรรมต่างๆเนี่ยเป็นธาตุได้นะครับเห็นโดยความเป็นธาตุสี่นะครับ อ่าและกรรมฐานกลุ่มสุดท้าย อันนี้ในคัมภีร์แสดงไว้ว่าเป็นกลางๆนะครับ อ่าคือรูปกรรมฐานสี่แล้วก็กสิณที่เหลือนะครับกสิณดินกสิณน้ำกสิณลมไฟ อากาศกสิณแล้วก็กสิณแสงสว่างเนี่ย เหมาะแก่ผู้มีจริตทั้งหมดนะครับเหมาะกับบุคคลทั่วไปนั่นแหละนะครับ อ่าทีนี้มาลงรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ อ่า กรรมฐานแต่ละแบบเนี่ย อารมณ์กรรมฐานต่างกันนะครับ เวลาปฏิบัติไปแล้วเนี่ยผลที่ได้ก็ต่างกันนะครับ ฉะนั้นกรรมฐานบางกลุ่มเนี่ย สามารถที่จะเข้าฌานได้นะครับ กรรมฐานบางกลุ่มเข้าได้ไม่ถึงฌานนะครับ บางกลุ่มเนี่ยเข้าได้แค่อุปจารสมาธินะครับ ทำไปแล้วสุดแล้วไปได้แค่นั้นนะครับ กลุ่มที่ สามารถไปได้ถึงแค่อุปจารสมาธิเนี่ย มีสิบประเภทนะครับ คืออนุสติกรรมฐานแปดนะครับยกเว้นอานาปานสติและกายคตาสติ แล้วก็มีอาหาเรปฏิกูลสัญญาและก็จตุธาตุ วัฏฐานนะครับพวกนี้ ขึ้นปฐมฌานไม่ได้นะครับไปสุดได้แค่อุปจารสมาธินะครับ อีกกลุ่มหนึ่ง ขึ้นฌานได้นะครับไปได้ถึงปฐมฌานนะครับ กรรมฐานสิบเอ็ดที่ทำให้เกิดปฐมฌานได้แค่ปฐมฌานนะครับขึ้นฌานได้แต่ได้แค่ปฐมฌาน มีทั้งหมดสิบเอ็ดกองนะครับสิบเอ็ดประเภทนะครับก็คืออสุภกรรมฐานสิบ แล้วก็กายคตาสตินะครับหรือว่าการสามสิบสองผมขนเล็บฟันหนังนะครับพวกนี้ทำได้ถึงปฐมฌานนะครับ มาอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้ขึ้นได้ถึง ตติยฌานนะครับ กรรมฐานที่ทำให้เกิดรูปฌานเบื้องต่ำสาม เมตตากรุณามุทิตาเนี่ยทำให้ถึง รูปฌานเบื้องต่ำสามก็คือตติยฌานนั่นแหละนะครับ ส่วนเวลาพอจะขึ้น จตุตฌานเนี่ยพวกนี้ไปไม่ได้แล้วนะครับต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นอุเบกขาพรหมวิหารนะครับเพราะว่าอะไร เพราะเวทนาเนี่ย ตัวเวทนามันไม่เหมือนกันแล้ว ถ้าเข้าเป็นจตุตฌานเนี่ย เวทนามันเป็นอุเบกขาแล้วนะครับแต่ตัวเมตตากรุณามุทิตาเนี่ย เวทนามันเป็นปีติเป็นสุขนะครับ ยินดีให้คนอื่นมีความสุขเนี้ยหรือว่ามีเมตตาต่อผู้อื่นอย่างเนี้ยนะครับ จิตมันมันมีปีติมีสุขนะครับ เพราะฉะนั้นกรรมฐานพวกนี้ ขึ้นไปจนถึงจตุตฌานไม่ได้นะเพราะว่าเวทนาเป็นอุเบกขาไม่ได้นะครับ จะขึ้นเป็น จตุตฌานเนี่ยต้องขึ้นเป็นอุเบกขาพรหมวิหารนะครับ อ่าแล้วกลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มนี้ สามารถขึ้นได้ถึงจตุตฌานเลยนะครับ กรรมฐานสิบเอ็ดที่ทำให้เกิดรูปฌานนะครับ บาลีแสดงไว้ ในกรรมฐานที่ถึงอัปปนาสมาธินั้น กสิณสิบและอานาปานสติย่อมทำให้เกิดรูปฌานสี่นะครับ ตามตามจตุกะในหรือว่ารูปฌานห้า ตามปัญจกนัยนะครับถ้าในอภิธรรมเนี่ยแสดง เป็นถึงฌานห้าแต่ถ้าในพระสูตรเนี่ยแสดงถึงฌานสี่นะครับ ก็เหมือนกันแหละฌานสี่กับฌานห้าคืออันเดียวกันนะครับ แต่ว่าในอภิธรรมเนี่ยแสดงแตกออกมาหน่อยนึงนะครับ ตรงวิตกวิจารเนี่ยมีการแยกออกมานะครับก็เลยมีถึงห้าฌานนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการจะเจริญ ให้เกิดรูปฌานเนี่ยก็ต้องเลือกกรรมฐานนะครับเลือกกองกรรมฐานให้ถูกต้องนะครับ อย่างภาวนาพุทโธเนี่ยนะครับ บางคนภาวนาพุทโธ ถ้าพุทโธไปแล้วเนี่ยจิตไม่ได้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นพุทธานุสตินะครับ ตัวพุทธานุสติจริงๆเนี่ยจิตต้องระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นพุทโธแล้วกำกับไปกับลมหายใจเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นอานาปานสตินะครับ ก็สามารถขึ้นรูปฌานได้นะครับ ขึ้นถึงจตุตฌานเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องทิ้งพุทโธไปนะครับแล้วก็มาใช้ลมหายใจเป็นอารมณ์กรรมฐานนะครับ มาดูเพิ่มเติมนะครับ กรรมฐาน ที่ทำให้เกิดปฏิภาคนิมิตตรงนี้สำคัญนะครับคนที่จะทำเจริญสมถกรรมฐานจนขึ้นฌานเนี่ย ต้องรู้จักปฏิภาคนิมิตนะครับ กรรมฐานยี่สิบสองประเภทที่ทำให้เกิดปฏิภาคนิมิตนะครับ มีอะไรบ้างกสิณสิบ อสุภะสิบ อานาปานสติหนึ่งกายคตาสติหนึ่งนะครับ พวกเนี้ยกรรมฐานพวกเนี้ยเวลาเจริญไปแล้วเนี่ย ต้องเจริญจนเกิดอุคานิมิตก่อนนะครับ พอเกิดอุคานิมิตไปแล้วเนี่ยเจริญกสิณก็เหมือนเห็นดวงกสิณนั่นแหละ หรือว่าเจริญอสุภะเนี่ยก็เหมือนเห็นศพเลยนะหลับตาเนี่ยเห็นอยู่ได้นะครับ หรือว่ากายคตาสติเนี่ยก็เห็นเหมือนกันนะครับ ผมขนเล็บฟันหนังหรือว่าตับไตไส้พุงอะไรพวกนี้มันเวลาจิตมันสงบแล้วเนี่ยระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันมันเห็นนะครับเห็นเป็นอุคานิมิตนะครับหรือว่าแม้แต่อานาปานสติเนี่ย เวลาจิตมันแนบนิ่งไปกับลมหายใจแล้ว มันก็จะมีนิมิตของอานาปานสติขึ้นมานะครับ อ่าพอขึ้นเป็นอุคานิมิตไปแล้วเนี่ยก็ต้องเจริญขึ้นมาอีกนะครับ จนเกิดปฏิภาคนิมิตนะครับเพราะฉะนั้นกรรมฐานพวกนี้ยี่สิบสองประเภทเนี่ย ถ้าขึ้นเป็นรูปฌานแล้วเนี่ยจะมีปฏิภาคนิมิตนะครับ อ่าตรงเนี้ย ในยุคนี้มีคนเจริญอานาปานสติเยอะนะครับ แล้วก็ คิดว่าได้ฌานกันแต่ว่า ก็ยังไม่มีปฏิภาคนิมิตนะเพราะนั้นจริงๆเนี่ย ถ้ายังไม่มีปฏิภาคนิมิตเนี่ย ก็ยังไม่ใช่ฌานนะครับ มันต้องเริ่มมาจากอุคานิมิตเลยนะครับถ้ายังไม่เกิดอุคานิมิตเนี่ย ก็แน่ๆเลยว่ายังเป็นแค่คณิกสมาธินะครับ เป็นอุคคหนิมิตแล้วก็ยังเป็นแค่แค่คณิกสมาธินะครับ ปฏิภาคนิมิตเนี่ยจะเริ่มตอน เข้าอุปจารสมาธิแล้วจะมีปฏิภาคนิมิตแล้วนะครับ แล้วก็ต้องเจริญต่อไปอีกจนขึ้นอัปปนาสมาธินะครับ ขยายต่อไปอีก กรรมฐานที่ควรขยายมีสิบนะครับ ในบรรดากรรมฐานเหล่านี้กสิณสิบเป็นกรรมฐานที่ควรขยายนะครับ ขยายนี่หมายถึงว่า ขยายนิมิตนะครับ เวลาเห็นดวงกสิณขึ้นมาแล้วเนี่ยต้องขยายได้หดได้นะครับ เป็นเป็นกรรมฐานที่ควรขยายนะครับ ส่วนไอ้กองอื่นๆเนี่ยที่มีนิมิตเนี่ยอย่างเช่นอสุภะหรืออานาปานสติกายคตาสติเนี่ย พอมี อุคคหนิมิตเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่ไม่ควรขยายนะครับ อันนี้แสดงไว้ในคัมภีร์นะครับ มาดูเพิ่มนิดนึงนะครับ เรื่องของอุคคหนิมิตนะครับ แสดงอยู่ในอภิธรรมาวตารนะครับ อุคคหนิมิตเป็นอย่างไรนะครับ ครั้นเธอผู้มีใจตั้งมั่นได้เจริญกรรมฐานอยู่อย่างนี้ เมื่อใดดวงกสิณมาปรากฏแก่เธอผู้หลับตานึกถึงอยู่ เหมือนเห็นในขณะลืมตาเมื่อนั้นกล่าวได้ว่าอุคคหนิมิตเกิดขึ้นแล้วนะครับ หลับตาอยู่เนี่ยแต่เห็นเหมือนมองเหมือนลืมตาเห็นเลยเนี่ย เนี่ยอุคคหนิมิตเป็นแบบนี้นะครับสีสันวัณณะต่างๆเนี่ยเห็นเหมือนลืมตาเลยนะครับ อุคคหนิมิตนี่เกิดกับ กรรมฐานกองไหนบ้างกสิณสิบอสุภะสิบกายคตาสติหนึ่งอานาปานสติหนึ่งพวกนี้ ต้องมีอุคคหนิมิตก่อนนะครับถึงจะเจริญขึ้นไปจนเป็นปฏิภาคนิมิตได้นะครับ ในคัมภีร์เนี่ยแสดงรายละเอียดไว้อีกเพิ่มอีกเยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวผม ส่งลิงก์ไว้ให้นะผมคงไม่พูดนะครับว่าเวลาเกิดอุคคหนิมิตเกิดขึ้นแล้วเนี่ยควรควรทำยังไงต่ออะไรพวกนี้นะครับ ก็ใครสนใจเนี่ยก็ไปลองอ่านดูนะครับแล้วก็จะรักษาอุคคหนิมิตยังไงจะเจริญขึ้นเป็นปฏิภาคนิมิตยังไงนะครับ เรามาดูปฏิภาคนิมิตกันว่ามันต่างกับอุคคหนิมิตยังไงนะครับ ปฏิภาคนิมิต ผู้มีตบะเป็นทรัพย์นั่งอยู่ในที่ใดๆแล้ว ย่อมปรารถนาจะนึกถึงอุคคหนิมิต อุคคหนิมิตนั้นย่อมปรากฏแก่จิตของเธอตลอด ที่วาราตรีในที่นั้นนะครับอันนี้คือเขาเจริญมาจนอุคคหนิมิตเนี่ย มันมั่นคงแล้วนะครับ เมื่อเธอกระทำอยู่อย่างนี้ แม้นิวรณ์ห้าทั้งหมดย่อมสงบไปตามลำดับนะครับ จิตของเธอย่อมตั้งมั่นด้วยอุปจารสมาธิ แม้ปฏิภาคนิมิตย่อมปรากฏนะครับ ตรงนี้เป็นเครื่องชี้ชัดว่า มาถึงอุปจารสมาธิแล้วนะครับคือมีปฏิภาคนิมิตเกิดนะครับ มาดูความแตกต่างกันนะครับว่า อุคคหนิมิตต่างกับปฏิภาคนิมิตอย่างไรนะครับ ในคัมภีร์นี้แสดงไว้นะครับ ปฏิภาคนิมิตเหมือนวงกระจกเกลี้ยงเกลาที่นำออกจากถุงใส่ ดุจพระจันทร์วันเพ็ญที่ลอยพ้นจากก้อนเมฆ เหมือนนกกระยางใกล้กลีบเมฆ เหมือนกับชำแรกอุคคหนิมิตออกมา มีสภาพผุดผ่องยิ่งกว่าอุคคหนิมิต ย่อมปรากฏแก่นักปฏิบัตินะครับ สภาพมันสดใสผุดผ่องกว่านะครับ ตรงนี้ ต้องถึงจริงๆแล้วถึงจะเข้าใจตรงนี้นะครับถ้าไม่ถึงจริงๆเราก็ได้แต่ตัวหนังสือนี่แหละแล้วก็นั่งคิดเอานะครับ มีคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ปฏิภาคนิมิตนะครับไม่มีสันฐานและสีสันเป็นเพียงอาการปรากฏที่เกิดจากปัญญาสำเร็จด้วยการภาวนานะครับ ตรงนี้เขาขยายความว่าปฏิภาคนิมิตเนี่ยนะเป็นรูปอารมณ์แทนอุคคหนิมิต ที่เกิดขึ้นด้วยอำนาจของสมาธิของนักปฏิบัติ และไม่มีสภาวะปรมัตถ์ รองรับอยู่นะครับ เพียงแต่เป็นสภาพเป็นบัญญัติเท่านั้นนะครับเพราะว่าไม่ได้เป็นของจริงที่เกิดขึ้นนะครับเป็นสิ่งที่เกิดจากจิตที่มันมีสมาธิมากเนี่ย ไอ้วงกสิณเนี่ยไม่ได้มีอยู่จริงนะครับแต่จิตมันเป็นสมาธิปุ๊บเนี่ยมันจะมันจะเห็นตรงนี้ซึ่งเป็นอารมณ์เป็นบัญญัตินะครับ เมื่อปฏิภาคนิมิตอันเกิดจากภาวนาได้เกิดขึ้นแล้ว แม้นิวรณ์ห้าย่อมถูกข่มไว้ได้กิเลสทั้งหลายสงบนิ่งไปจิตของภิกษุ ผู้บำเพ็ญเพียรย่อมตั้งมั่นดีด้วยอุปจารสมาธินะครับ ตรงนี้มาถึงอุปจารสมาธิแล้วนะครับ จากอุปจารสมาธิจะขึ้นปฐมฌานเนี่ยตรงนี้จะมีรายละเอียดนะครับ ซึ่งใครสนใจลองไปอ่านดูนะครับ มันไม่ได้ขึ้นตรงๆนะครับ มันจะมีการ ขึ้นไปก่อนครั้งหนึ่งครั้งแรกนะครับแล้วก็ลงมาก่อนนะครับ ถึงจะขึ้นถึงจะขึ้นได้จริงนะครับ ตรงนี้มีมีแสดงในคัมภีร์นะครับทั้งใน อภิธรรมมัตถสังคหะก็มีนะครับอภิธรรมอวตารก็มีวิสุทธิมรรคก็มี ลงกันหมดเลยนะครับ มาดู มาดูว่ามันต่างกันยังไงนะครับใน อุปจารสมาธิกับ ปฐมฌานเนี่ยใกล้กันมากนะครับอุปจารสมาธิเนี่ยคือเฉียดฌานแล้วนะครับแต่มีความแตกต่างกันอยู่นะครับ ความแตกต่างของสมาธิทั้งสองนะครับ องค์ฌานในขณะบรรลุอุปจารสมาธิ ยังไม่มีกำลังแต่ในอัปปนาสมาธิมีกำลังมากนะครับ ดังนั้นอัปปนาจิตจึงดำเนินไปได้ตลอดวันนะครับ อ่านี่ท่านแสดงไว้อย่างนี้นะครับอ่าองค์ฌานยังไม่มีกำลังนี่คืออะไรนะครับ วิตกวิจารปิติสุขเอกคตานะครับ ถ้าเอกคตายังไม่แน่วแน่เนี่ย จิตก็ยังรับอารมณ์อื่นได้อยู่นะครับยังยังมี ยังอาจจะยังได้ยินเสียงอยู่อย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นรูปฌานแล้วเนี่ยเป็นปฐมฌานขึ้นไปเนี่ย แน่นอนเลยว่าเป็นเอกคตารมณ์นะครับไม่ได้ยินเสียงแล้วนะครับหูดับเลยนะครับ ไม่รับรู้ทาง ประตูทั้งห้าแล้วนะครับรู้ทางใจอย่างเดียวเป็นปฏิภาคนิมิตอย่างเดียวแล้วนะครับอันเนี้ย อันนี้คือคือมีกำลังแล้วนะครับและองค์ฌานทั้งหมดเนี่ยก็ขึ้น เกิดทั้งหมดแล้วนะครับมีปิติมีสุขมีวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาทั้งหมดเนี่ย ครบเนี่ย ถึงจะเป็นปฐมฌานนะครับ มาดูเพิ่มนะครับ กรรมฐานบางประเภทเนี่ย ไม่ให้เจริญขึ้นตรงๆได้นะครับอย่างเช่นอรูปกรรมฐานนะครับในนี้แสดงไว้เลยกรรมฐานที่ก่อให้เกิดฌานต่างๆนะครับ ในกรรมฐานเหล่านี้ กสิณเก้ายกเว้นอากาศกสิณเป็นปัจจัยแก่อรูปฌานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่จะ ขึ้นอรูปฌานได้เนี่ย ต้องเจริญมาจากกสิณเก้าประเภทนะครับยกเว้นอากาศกสิณนะครับ ในยุคนี้มีนะครับคนที่บางคนคิดว่าตัวเองได้อรูปฌานนะครับ แต่ยังไม่ได้เจริญกสิณเลยนะครับมีนะครับ นี่ตรงนี้คัมภีร์แสดงไว้ชัดนะครับว่าอรูปฌานจริงๆเนี่ยต้องมาจากกสิณนะครับและต้องเพิกกสิณนั้นออกไปนะครับถึงจะขึ้นอรูปฌานได้นะครับ ในกสิณเนี่ยแสดงไว้เพิ่มอีก กสิณสิบเป็นปัจจัยแก่อภิญญานะครับ พรหมวิหารทั้งสาม พรหมวิหารทั้งสามคือเมตตากรุณามุทิตาเนี่ย เป็นปัจจัยแก่พรหมวิหารที่สี่นะครับ นั้นตัวอุเบกขาเนี่ยที่อยู่ในพรหมวิหารสี่เนี่ยเจริญตรงๆไม่ได้นะครับต้องขึ้นมาจากเมตตากรุณาหรือมุทิตาเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่ง ไปจนถึงตติยฌานนะครับแล้วพอจะยกขึ้นจตุตฌานเนี่ยถึงจะเป็นอุเบกขาพรหมวิหารนะครับ ตรงนี้ก็แสดงไว้ เพราะฉะนั้นชัดๆแล้วนะอรูปกรรมฐาน ต้องขึ้นไปจากกสิณเก้านะครับ อุเบกขาพรหมวิหารขึ้นไปจากพรหมวิหารทั้งสามนะครับ แล้วก็อรูปกรรมฐานเบื้องต่ำเป็นปัจจัยแก่อรูปกรรมฐานเบื้องสูงนะครับอันจะขึ้นเนี่ยต้องขึ้นเป็นเป็นเป็นไปตามลำดับนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะกระโดดไปเลย ไปอรูปกรรมฐาน กองบนเลยไม่ได้นะครับอ่าแล้วก็รูปกรรมฐานที่สี่เป็นปัจจัยแก่นิโรธสมาบัตินะครับ ผู้ที่จะเข้านิโรธสมาบัติได้เนี่ย ต้องได้รูปกรรมฐานที่สี่นะครับคือได้สมาบัติแปดนั่นแหละนะครับถึงจะเข้านิโรธสมาบัติได้นะครับสมาบัติแปดไม่พอต้องเป็นพระอนาคามีขึ้นไปด้วยนะครับ อ่าว่าถ้าเป็นปุถุชนเนี่ยเข้านิโรธสมาบัติไม่ได้นะครับ อ่ามาสรุปสุดท้ายนะครับ กรรมฐานทั้งสี่สิบอย่างนี้เป็นปัจจัยแก่วิปัสสนานะครับสมบัติในภพและความสุขในปัจจุบันนะครับ อ่าตรงนี้ ในคัมภีร์แสดงไว้เลยนะครับว่า สมถกรรมฐานเนี่ยแหละก็เป็น เป็นสิ่งหนึ่งที่ ถ้าได้เนี่ยมันก็เป็นปัจจัยต่อการเจริญวิปัสสนาได้โดยง่ายนะครับเพราะว่าจิตสงบระงับจากนิวรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ตัวคัมภีร์ไว้ให้นะครับใครจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับเพราะว่า รายละเอียดมันมีเยอะมากนะครับ กรรมฐานแต่ละแบบเนี่ยในคัมภีร์แสดงไว้หมดนะครับ ถ้าพูดก็พูดไม่ไหวนะครับเพราะว่า ผู้ที่จะมาแสดงนี่จริงๆเนี่ยก็ควรควรจะเป็นผู้ที่ได้ สำเร็จฌานในกรรมฐานกองนั้นๆนะครับ คลิปนี้ก็เลย มาดูกันในเชิงปริยัติมุมกว้างๆก่อนนะครับมาเช็คแผนที่กันก่อนนะครับ ว่ายังยังตรงทางกันอยู่ไหมนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมกันนะครับสวัสดีครับ